สุชาติจากขอนแก่น ชื่อนี้อาจไม่คุ้นหูนัก แต่เรื่องราวของเขาคือแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนที่กำลังเผชิญหน้ากับความยากลำบากในชีวิต เรื่องราวของการล้มและลุก เรื่องราวของความหวังที่ผลิบานจากผืนดิน ย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีก่อน สุชาติคือผู้ประกอบการหนุ่มไฟแรง เขาลงทุนทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ในช่วงที่เศรษฐกิจกำลังเฟื่องฟู ความมั่นใจและความทะเยอทะยาน ผลักดันให้เขากู้เงินจากธนาคารมาลงทุนอย่างเต็มที่ เขาเชื่อมั่นว่าธุรกิจของเขาจะเติบโตอย่างรวดเร็ว และสร้างกำไรมหาศาล แต่แล้วฟองสบู่ก็แตก วิกฤตเศรษฐกิจถาโถมเข้ามาอย่างรุนแรง ราคาที่ดินตกต่ำอย่างน่าใจหาย โครงการที่สุชาติลงทุนไว้หยุดชะงัก ภาระหนี้สินที่เขาก่อไว้กลับกลายเป็นภูเขาลูกใหญ่ที่ทับถมชีวิตเขาจนแทบจมดิน ตอนนั้นมันมืดแปดด้านจริงๆค่ะ เสียงของภรรยาสุชาติหวานเอ่ยขึ้น น้ำเสียงของเธอยังคงเจือด้วยความเศร้าเมื่อย้อนนึกถึงช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้น เราไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร หนี้สินมันเยอะมาก จนคิดว่าชีวิตนี้คงไม่มีทางใช้หมด สุชาติพยายามทุกวิถีทางเพื่อประคองธุรกิจของเขา เขาขายทรัพย์สินทุกอย่างที่พอจะขายได้ แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะชำระหนี้สินที่พอกพูนขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจยื่นล้มละลาย มันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก แต่เขาเชื่อว่ามันคือทางออกเดียวที่จะช่วยให้เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ มันเหมือนชีวิตมันพังทลายลงต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ หวานเล่าต่อ เราต้องสูญเสียทุกอย่าง บ้าน รถ ทุกอย่างที่เราเคยมี มันเป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต หลังจากล้มละลาย สุชาติและหวานตัดสินใจกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดของสุชาติที่ขอนแก่น พวกเขาไม่มีเงินเหลือติดตัวมากนัก สิ่งเดียวที่พวกเขามีคือผืนดินเล็กๆ ที่พ่อแม่ของสุชาติทิ้งไว้ให้ ตอนแรกเราก็ไม่รู้จะทำอะไรกันดีค่ะ หวานกล่าว เราไม่เคยทำเกษตรมาก่อนเลย แต่สุชาติเขาก็บอกว่า เราไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ลองทำดูสักตั้ง สุชาติเริ่มศึกษาเรื่องเกษตรพอเพียงจากหนังสือและอินเทอร์เน็ต เขาเรียนรู้เรื่องการปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ และการจัดการน้ำอย่างยั่งยืน เขาค่อยๆลงมือทำทีละขั้นตอน เริ่มจากการปลูกผักสวนครัวไว้กินเองในครอบครัว ช่วงแรกมันก็ยากลำบากมากค่ะ หวานเล่า เราไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ผักที่ปลูกก็ไม่ค่อยงาม เลี้ยงไก่ก็ตายไปหลายตัว แต่สุชาติเขาก็ไม่เคยท้อ เขาบอกว่าทุกความผิดพลาดคือบทเรียน สุชาติเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง เขาปรับปรุงวิธีการปลูกผักและเลี้ยงสัตว์อย่างต่อเนื่อง เขาเริ่มนำหลักการเกษตรอินทรีย์มาใช้ ไม่ใช้สารเคมีใด ๆ ทั้งสิ้น เขาเชื่อว่าการทำเกษตรแบบยั่งยืน จะช่วยให้เขาสามารถสร้างรายได้และรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน เราเริ่มเห็นผลลัพธ์จากการทำงานหนักของเราค่ะ หวานกล่าวด้วยรอยยิ้ม ผักที่เราปลูกเริ่มงามขึ้น ไก่ที่เราเลี้ยงก็แข็งแรงขึ้น เราเริ่มมีผลผลิตเหลือจากการกินในครอบครัว เราก็เอาไปขายที่ตลาดในหมู่บ้าน ผลผลิตจากสวนของสุชาติได้รับความนิยมจากชาวบ้านในหมู่บ้านเป็นอย่างมาก ผักของเขามีรสชาติอร่อย สดใหม่ และปลอดภัยจากสารเคมี ทำให้ชาวบ้านต่างพากันมาซื้อผักของเขาเป็นประจำ ชาวบ้านเขาชอบผักของเรามากค่ะ หวานกล่าว เขาบอกว่าผักของเราอร่อยกว่าผักที่ขายในตลาดเยอะเลย จากผักสวนครัวเล็กๆ สวนของสุชาติค่อยๆ ขยายใหญ่ขึ้น เขาเริ่มปลูกผักหลายชนิด เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา และปลูกผลไม้ เขาเริ่มสร้างเครือข่ายกับเกษตรกรรายอื่นๆ ในหมู่บ้าน แลกเปลี่ยนความรู้และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราไม่ได้ทำเกษตรอยู่คนเดียวนะคะ หวานกล่าว เรามีเพื่อนเกษตรกรหลายคนที่คอยช่วยเรา เราแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์กันตลอดเวลา ภายในเวลาไม่กี่ปี สุชาติก็สามารถพลิกฟื้นชีวิตของเขาได้อย่างน่าอัศจรรย์ เขาสามารถใช้หนี้สินได้หมด และสร้างฐานะใหม่จากเกษตรพอเพียง เขากลายเป็นเกษตรกรตัวอย่างของหมู่บ้าน และได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย เราไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตเราจะกลับมายืนได้อีกครั้ง หวานกล่าว แต่สุชาติเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ถ้าเรามีความมุ่งมั่นและความอดทน เราก็สามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ เรื่องราวของสุชาติเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนที่กำลังเผชิญหน้ากับความยากลำบากในชีวิต เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าความล้มเหลวไม่ใช่จบของชีวิต แต่เป็นเพียงบทเรียนที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เขาแสดงให้เห็นว่าการทำเกษตรพอเพียงไม่ใช่แค่การทำเกษตร แต่การดำเนินชีวิตอย่างมีสติ และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน สุชาติมักจะบอกกับคนที่มาขอคำปรึกษาว่า หัวใจสำคัญของการทำเกษตรพอเพียงคือความอดทนและความขยัน ถ้าเราตั้งใจทำจริง เราก็จะเห็นผลลัพธ์ หวานเสริมว่าที่สำคัญที่สุดคือเราต้องมีความสุขกับสิ่งที่เราทำ ถ้าเราทำด้วยใจรัก เราก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างไปได้
บทเรียนที่สุชาติและหวานได้เรียนรู้จากการล้มละลาย และการเริ่มต้นใหม่คือ การรู้จักประมาณตน การใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และการพึ่งพาตนเองให้มากที่สุด พวกเขาเชื่อว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงินทอง แต่อยู่ที่ความสงบสุขในจิตใจ และการได้ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น เรื่องราวของสุชาติจากขอนแก่น เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า เกษตรพอเพียงไม่ใช่แค่ทางเลือกในการประกอบอาชีพ แต่เป็นวิถีชีวิตที่สามารถนำพาเราไปสู่ความสุข และความสำเร็จที่ยั่งยืนได้ ความล้มเหลวไม่ได้หมายถึงจุดจบ แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นใหม่ บนเส้นทางที่อาจขรุขระกว่าเดิม แต่ก็เต็มไปด้วยโอกาสให้เราได้เรียนรู้และเติบโต เมื่อเราได้รู้เรื่องราวของสุชาติที่พลิกฟื้นชีวิตจากความล้มละลายด้วยเกษตรพอเพียงแล้ว ในตอนถัดไปเราจะไปเรียนรู้เรื่องราวของป้าสมศรีจากเชียงใหม่ ที่สร้างธุรกิจชุมชน จากภูมิปัญญาท้องถิ่น และส่งต่อสู่คนรุ่นหลัง